สวัสดีครับ ผม Chayanon Jaihan ครับ เป็นศิลปิน ตื่นเต้นหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่เคยพูดเดี่ยวไมค์อย่างนี้เลยครับ ก่อนอื่นต้องขอแนะนำตัวก่อนครับ ผม Chayanon Jaihan จบที่มหาวิทยาลัยนเรศวรครับ จบเอกจิตรกรรมครับ ก็ยังเหมือนเป็นนักศึกษาจบใหม่ครับ ประสบการณ์ก็อาจจะยังน้อยครับ มาพูดในมุมมองของศิลปินที่ เดินทางในสายสายการทำงานศิลปะนะครับ โจทย์ที่พี่บีให้มาคือ Art Festival นะครับ ก่อนจะได้มาร่วมงานครั้งนี้ผมก็ พูดถึงการการที่เราโปรโมท ตัวของเราเองครับ ผมก็จะเริ่มจากการ ไปขายของตลาดนัดครับ อันนี้แบบเกริ่นให้ฟังก่อนครับ คนก็เริ่มรู้จักเราจากการ ขายสติกเกอร์ ขายพวกงานอาร์ต ก็เรียกว่า art art fair ได้ไหมครับ ตลาดนัด ถนนคนเดินอย่างนี้ครับ เล็กๆ เราก็เริ่มทำจากตรงนั้นตั้งแต่ตอนที่เรายังเรียนอยู่ครับ แต่เราก็ยังทำงานส่วนหนึ่งเพื่อที่จะเก็บไว้เป็นงานส่วนตัวที่ทำแสดงครับ ระหว่างทางเรายัง เรียกว่าเรายังไม่ได้อยู่ได้ด้วยการขายงานครับ ผมก็เลยต้อง ประกอบอาชีพต่างๆ เพื่อหล่อเลี้ยงตัวเองก่อน เราก็เริ่มคนเริ่มรู้จักเราจากตรงนั้นด้วยครับ เรื่องของการทำงานศิลปะครับ ผมก็ ทำงานแสดงตั้งแต่ตอนที่เรายังเรียนไม่จบ ประมาณปีสามครับ ทำ exhibition ครั้งแรกที่เราทำ ผมทำกับเพื่อนหนึ่งคนครับ ตอนนั้นเราก็ยังไม่มีประสบการณ์ แต่เรา เรามีไฟมีแรงที่เราอยากจะทำงาน อยากจะเป็นศิลปินครับตอนนั้น เราไม่รู้ว่าศิลปินมัน มันอาจจะเป็นยากครับในมุมมองเราตอนนั้น เพราะว่าเรายังไม่มีประสบการณ์มาก เราก็ทำตามความความเคยชินความรู้เท่าที่เรามีครับ ครั้งแรกที่ผมจัดงานกันเอง เราไม่มีประสบการณ์เลยครับ ทุนเราก็น้อย ผมเอางานผมไปเปิด จัด exhibition ที่ที่หนองคายครับ บ้านอยู่ที่หนองคาย ที่นั่นยังไม่มีศิลปะเข้าถึงครับ เป็นคาเฟ่เล็กๆ ที่เป็น hotel เลยครับ ผมได้ไปฝึกงานที่นั่นด้วยครับ ผมเลยมีความตั้งใจว่า เราเรียนศิลปะมาเราอยาก เราอยากนำสิ่งที่เราเรียนหรือว่าสิ่งที่เรามีความรู้ไปให้คนที่นั่นได้ได้เห็นศิลปะ เหมือนเป็นการ ให้คนได้เข้าถึงศิลปะเล็กๆอะครับ วันแรกที่ผมเปิดงานผมก็ทำเรื่องเชิญวัฒนธรรมจังหวัดหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ครับเชิญมาเยอะเหมือนกันครับ ตอนนั้นเราก็ยังไม่มีใคร เรียกว่ายังไม่มีใครรู้จักอะไรมากครับ ในวันแรกที่เปิดงาน แขกที่ผมเชิญก็เหมือนไม่ไม่ได้มาสักคนเลยครับ <laughs> มาแค่คนเดียวจำได้อาจารย์บอยครับคนนั้น อาจารย์สอนศิลปะที่โรงเรียนครับทำกับเพื่อน เพื่อนเป็นคนแม่สอดครับ แต่ผมเป็นคนหนองคายเนี่ยผมก็ชวนเพื่อนมาทำผมตั้งใจมากเลย ครั้งแรกที่เปิดแขกวัฒนธรรมจังหวัดรถตู้มาเยอะแบบ แขกผมไม่มีสักคนเลยครับวันที่ผมเปิดครั้งแรก ชื่อนิทรรศการว่า Along the Way ครับ ระหว่างทาง เราเอางานเรียนตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีสามมานำเสนอใน ในตอนนั้นช่วงโควิดด้วยครับ คนไม่ค่อยกล้าออกไปไหน เรานำเสนอ Along the Way คือ ให้คนได้ผ่อนคลายกับการดูงานที่แบบไม่ได้อยู่กับความเครียดอะไรอย่างนั้นครับ ก็ผมก็รู้สึกไม่ดีครับตอนนั้นว่าแบบทำไมเป็นอย่างนั้น ถ้าก่อนก่อนที่จะจัดงานก็คือผมไปขอสปอนเซอร์แต่ละแต่ละที่ในจังหวัดครับห้างใหญ่ๆหรือคนที่เราคิดว่าเขามีทุนเขาเขา support เราได้ บางร้านเขาก็ไม่มองหน้าเรา มันก็เหมือน ผมว่าชีวิตชีวิตมันก็ลุยเหมือนกันครับกว่าจะแบบ ผมก็เรียกว่าไปขอสปอนเซอร์ แต่ก็ไม่มีใครให้ เพราะตอนนั้นเรายังไม่ไม่มีชื่อเสียงหรือแบบไม่มีใครรู้จักมากมาย แต่เราก็ยังทำมันต่อไปครับ จนพอเรียนจบมาผมก็ทำงานแสดงเรื่อยๆ หรือว่ายังทำศิลปะอยู่ครับ ถึงว่าวันนั้นมันจะยังไม่เป็นผลให้เรา เราก็ได้ทำงานแสดงตามแกลเลอรี่ที่แบบมี exhibition บ้างครับ คนก็เริ่มรู้จักเราจากการจัดงาน หรือการที่เราได้ออกไปแสดงในที่ต่างๆครับ คือคือก่อนที่ผมจะจบ ผมก็ได้ทำนิทรรศการประมาณ สามสี่ ครั้งครับ เราก็เลยพอมีประสบการณ์ไอ้อันอันน้อยนิดที่เรามีครับ ก็เรียนรู้มาเรื่อยๆ จนวันหนึ่งผมมีความตั้งใจว่าก่อนจะจบ ผมต้องทำนิทรรศการโซโล่ครั้งแรกครับ ผมก็ได้ทำมันครั้งแรกที่ผมทำนิทรรศการผมก็จัดที่คาเฟ่ครับ ซึ่งมันไม่ใช่อาจจะไม่ใช่ที่ของของแกลเลอรี่ของการขายงานโดยตรงครับ ครั้งแรกที่ผมทำโซโล่ก็ยังขายงานไม่ได้ครับ ชีวิตนี้เพิ่งจะได้ขายงานที่ทำมาทั้งหมดครับ อาจจะเพิ่งปลายปีที่แล้วครับ แต่ระหว่างนั้นที่ผมขายงานไม่ได้ที่ผมอยู่ไม่ได้อ่าที่ผมไม่มีรายได้จากการขายงาน ผมก็จะทำทุกอย่างเพื่อแบบเลี้ยงชีพเหมือนให้เรามีลมหายใจ ได้ทำในสิ่งที่เรารักครับ คือศิลปะผมทิ้งไม่ได้เลย ผมก็ต้องเอาเสื้อ ผมจำได้ปี สองพันยี่สิบ ผมทำเสื้อครับ ผมเอางานมาปริ้นเป็นเสื้อ หนึ่งร้อย ตัว ให้คนที่ได้เก็บ คนที่มีทุนไม่ไม่มาก แต่ได้เก็บงานเราในรูปแบบเสื้อยืด ตัวละ สามร้อย บาท หนึ่งร้อย ตัว ก็หมดไปแล้วครับ ปีต่อมาเราก็ทำอย่างนี้ ทำปีละครั้งครับ ปีนี้เข้าปีที่ห้า ระหว่างนั้นที่ผมยังขายงานไม่ได้ ผมก็ขายของตลาดนัดอย่างที่บอกครับ แต่ของที่ผมขายคืองาน ก็คืองานศิลปะที่ผมทำ เริ่มจากการแจกฟรี หลักสิบไปหลักร้อย อยู่อย่างนี้มาครับ แต่ผมก็จะมีงานชุดหนึ่งที่ผมทำไว้เพื่อแสดง ผมรู้ว่ามันเหมือนเป็นการพิสูจน์ตัวเองเหมือนกันครับ เหมือนเรารู้ว่าวันหนึ่งเราจะเดินไปไปทางไหน ผมก็ยังยังตั้งใจทำกับสิ่งที่ผมรักอยู่ครับ ก็ยังไม่ได้ขายงานครับ แต่ก็ไม่เคยมีคำว่าท้อในชีวิตเลย เพราะว่ามันอาจจะเหนื่อยในการทำงาน แต่ว่าความสุขที่เราได้มาในการจัดงานหรือแบบทำงานศิลปะมันมาก มันมากกว่าความเหนื่อยตรงนั้นครับ ความสุขแรกที่เราได้เลยในงานศิลปะคือเราชอบเราได้อยู่กับมัน เรามีความสุขครับ ความสุขที่สองคือ มีคนมาชื่นชมงานเรา เราก็มีความสุข ความสุขต่อมาคืออาจจะได้ขายมีทุนในใช้ในชีวิตประจำวัน ก็เป็นความสุขให้เราอีก งานศิลปะมันทำหน้าที่ของมันเรื่อยๆ เวลาที่เราลงทุนกับศิลปะ ผม ผมมองว่ามันไม่มีคำว่าขาดทุนครับ เราได้กำไรตั้งแต่เราได้ลงมือทำตอนนั้นครับ เราก็ได้ฝึกฝีมือได้แบบเก็บงาน จนผมก็ทำงานมาเรื่อยๆ แต่เริ่มจากขายของข้างทางนี่ครับ จัดนิทรรศการทีนึงมันก็ ก็เพิ่งรู้ว่ามันใช้ทุนเหมือนกันครับ <laughs> จนมาทำเองทำใช้ทุนยิ่งโตก็ยิ่งใช้ทุนมากครับ ทำโซโล่ครั้งแรกแล้วก็หมดหมื่นหนึ่งก็เยอะครับตอนนั้น พันหนึ่งก็เยอะตอนนั้นสำหรับคนที่ไม่ได้ขายงานครับ ก็ทำปลายปีที่แล้วทำโซโล่ครั้งที่สองที่เชียงใหม่ครับ เหมือนผมเห็นความ ผมมองเห็นโอกาสว่าผมจะไปถึงตรงนั้น ผมก็เลยสู้มัน แต่ระหว่างทางของผมคือมันขายไม่ได้จนต้องไปสอนพิเศษเด็ก หรือว่าไป ไปทำทุกอย่างครับ ขายขนมปังหรือแบบหาเงินมาซื้อสีครับ เหมือนศิลปินผู้ใหญ่ที่เขาเคยพูดอย่างนั้นเลยครับ ก็ยอมอดมื้อกินมื้อแบบมันจะเป็นยังไงแบบ ลองดูครับชีวิตนี้มันจะสักแค่ไหนครับแต่สุดท้ายก็เพื่อความสำเร็จของเราเรามองเห็นโอกาสตรงนั้นผมก็เลยเป็นคนที่ไม่ได้ท้อในชีวิตในคำว่าศิลปะเหนื่อยมันอาจจะมีทุกๆอาชีพแต่ว่าคำว่าท้อไม่เคยมีในตัวผมครับอาจจะมีเหนื่อยหมดแรงก็แค่พักก็กลับมาลุยใหม่เหมือนเรามีวิธีคิดที่มันให้เป็นพลังในตัวเองครับเราก็จะทำอย่างนี้มาเรื่อยจนแบบตอนนั้นแม่ก็บอกว่าให้ทำงานประจำครับจบมาผมไม่ได้ทำงานประจำเลยครับก็ลุยมาสอนพิเศษก็ได้เงินบ้างขายของขายของถนนคนเดินครับแต่ก่อนขายได้วันละพันสองพันก็เยอะก็เลี้ยงน้องอะไรแบบมันมีความสุขแค่นั้นครับตอนนั้นแต่ว่างานอีกชุดหนึ่งผมก็ยังเก็บไว้แสดงผมรู้ว่าผมจะต้องผมจะต้องไปได้ไกลกว่านี้แต่แต่ยังไม่ใช่วันนั้นครับแต่ผมเห็นว่าผมไปได้ผมก็ยังทำเก็บสุดท้ายก็ทำโซโล่เพราะผมมองว่าพอมันอยู่ถูกที่อะโอกาสจังหวะชีวิตหลายๆอย่างเลยครับถ้าผมรีบไปกว่านั้นผมอาจจะไม่มีประสบการณ์รองรับมีคนเข้าหาเยอะผมอาจจะรับมือมันไม่ไหวเพราะผมไม่มีประสบการณ์ผมอาจจะล้มไปเลยผมเลยค่อยๆเรียนรู้จากการเจ็บตัวเจ็บตัวเรื่อยๆจัดงานผมจัดงานผมอยู่ที่พิษณุโลกครับผมจัดจัดงาน Exhibition นี้จัดที่คาเฟ่ครับมีผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เจ้าของร้านกาแฟต่างๆให้เราไปจัดงาน สามสี่ ปีที่ทำมาเจ็บตัวทุกครั้งเลยครับโดนเอาเปรียบหรือแบบแล้วเราก็ไม่เคยว่าจะท้อจะเลิกทำครับเพราะผมยังเห็นว่างานที่ดีก็ยังมีให้เห็นครับผมอยากเอาตัวเองไปอยู่ตรงนั้นผมก็เลยสู้กับสิ่งที่ผมสิ่งที่ผมกำลังเจ็บตัวตรงนั้นแต่ผมไม่ได้กลัวความเจ็บเจ็บปวดตรงนั้นครับจนทำงานแสดงเรื่อยๆก็เริ่มเห็นเห็นทิศทางที่ดีครับที่เราทำมาเพราะว่าผมผมมองเห็นผมจะมองเห็นตัวเองดีกว่าคนคนอื่นครับรองลงมาคือครอบครัวพ่อแม่ก็จะรู้ทุกเรื่อง support หลายๆเรื่องเขาก็ลุ้นเหมือนกันครับว่ามันมันจะไปได้สักแค่ไหนแต่ผมก็บอกขอให้เขาเชื่อเชื่อในตัวผมผมมาเชื่อในตัวเองก่อนครับวันหนึ่งผมผมไปได้ไกลกว่ากว่ากว่าวันนี้เพราะผมจะเห็นตัวเองในเมื่อวานว่าเราพัฒนามากแค่ไหนคนคนทุกคนควรจะรู้จักตัวเองดีเมื่อวานเราเก่งเท่านี้วันนี้เราเก่งเท่านี้รู้ตัวเองดีแต่ว่าไม่ได้แบบไม่ได้หลงตัวเองอะครับเราจะได้พัฒนางานเราไปในทางที่ถูกผมก็ได้โอกาสจากข้างทางบางทีก็เจอคนซื้อที่แบบเขาเหมาไปเลยก็มีคนที่เขาเห็นหรือบางคนเขาก็ให้ไป สามสี่ รูปเขาก็ไม่ให้สักบาทก็มีครับแต่ผมต้องเรียนรู้จากตรงนั้นก่อนก่อนที่ผมจะได้ขายงานหลักสูงๆต่อไปผมก็จะมีประสบการณ์ผมเริ่มเก็บประสบการณ์จากตรงนี้ ทำงานแสดงเรื่อยๆ จน วันหนึ่งได้ขายงาน สองปีที่ผมเก็บ เก็บงานชุดนั้นที่ผมทำโซโล่ที่เชียงใหม่ ผมตั้งใจมากเลย มันจะเป็นจุดเปลี่ยนให้ผมได้แบบ ได้เดินง่ายขึ้นในเส้นทางนี้ครับ ผมใช้ชีวิตเหมือนเหมือนหมาป่าที่แบบเหมือนนิยามหมาป่าว่า หมาป่ามันต่างจากหมาบ้านตรงที่หมาบ้านมันมีข้าวให้กินทุกมื้อ แต่ว่าหมาป่ามันอาจจะอดมื้อกินมื้อ แต่ว่าถึงเวลาหมาป่ามันได้กินสัตว์ใหญ่ ผมก็ยอมอดในวันนั้น ผมก็ มันก็สนุกดีเหมือนกันครับ เพราะผมไม่ได้ลำบากตลอดชีวิต ผมว่าช่วงเวลาหนึ่งที่เราสามารถลำบากได้ อยู่กับมันได้ครับ มันก็คือชีวิตวัยรุ่นครับ ผมอายุยี่สิบสี่ปีครับตอนนี้ ก็ยังแบบสนุกใช้ชีวิตอยู่ แล้วพอ เราใช้ชีวิตแบบนั้นมาเรื่อย แต่เราก็จะมีประสบการณ์แล้วก็แกร่งมากขึ้นครับ ผมจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องไหนครับ พูดกลับไปกลับมา จนมันทำมาเรื่อยๆ ผมทำงาน ผมทำงานโซโล่ ชิ้นนั้นผมทำถ้าในพิษณุโลกครับ ผมทำแกลเลอรี่เป็นของ เรียกว่าสตูดิโอแกลเลอรี่เราด้วยครับ ให้คนที่พิษณุโลก ให้คนในจังหวัดใกล้เคียงได้มาดู เพราะว่ามันยังไม่มีศิลปะได้เข้าถึงครับ ผมก็เปิด ผมก็เช่าตึก ไม่ได้เช่า บางคนก็บอกว่าผมซื้อ ผมขายงานไม่ได้เลย ผมก็ไปขอเช่าเขาฟรีครับ ตึกเปล่าๆไปเดินไฟ หมดไป เจ็ดพัน ก็เยอะอยู่ครับ ตอนนั้นไม่รู้แบบ เราก็ทำเพื่อที่เราจะ มีที่ให้เราได้ทำงาน ให้เราได้ไปถึงความสำเร็จตรงนั้นครับ ผมตั้งเป้าว่าผมจะโซโล่ตรงเนี้ยก็ดิวแกลเลอรี่ไว้ แต่มันยังเดินระหว่างทางมันค่อนข้างไปลำบากครับ ผมก็ต้องไปเช่าสตูเพื่อทำงาน บางคนก็เอาเปรียบ บางคนก็เหมือน ไล่เราออกหรือแบบ มันก็เจอมาหลายๆรูปแบบ แต่ก็ยังไม่เคยหยุดทำ ผมก็ยังทำเรื่อย เพราะผมเห็นว่า สิ่งที่ผมตั้งใจมันมากกว่าแรงกดดันที่ที่เขาส่งเข้ามาหาเรา ผมยังสู้สู้จนแบบ จัดนิทรรศการครั้งที่สองของตัวเองครับ ก็ทำเองทุกๆโปรเซสครับ มันก็เลยได้รู้ขั้นตอน เริ่มเห็นความ เปลี่ยนของตัวเองจากตรงนั้นครับ เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ จนมาได้จัดงานที่ festival ที่เชียงใหม่ครับ มันเหมือนทำให้ผมได้โอกาสมาถึงวันนี้ครับ ศิลปินยังขาด อ่า ศิลปินที่แบบจบใหม่ครับ ที่อยากจะเป็นศิลปิน ผมว่ายังขาดขาดโอกาส ขาดจุดจุดยืนบางอย่างครับ ขาดคนสนับสนุน ขาดเวทีให้ยืนครับ แต่อีกส่วนหนึ่งศิลปินก็ต้องพยายามด้วยตัวเองก่อนครับ ก่อนที่จะได้โอกาสตรงนั้น เพราะว่าบางทีโอกาสมันมาง่ายไปก็จะหลุดง่ายเหมือนกันครับ ผมก็ไปได้โอกาสจากแสดงตรงที่เชียงใหม่ จำได้ว่าตอนนั้นบูธเต็มแล้วครับ แต่ว่าพี่บีหาบูธให้ ก็เลยได้แสดงตรงนั้น ก็ได้ connection มาต่อๆไปครับ ได้มาเรื่อยๆจน จนมาได้วันนี้ แล้วผมก็คิดว่าวันนี้เราก็น่าจะได้อะไรต่อจากการจัดแสดงงานครั้งนี้ด้วยครับ ในมุมในมุมของผมเองครับ ก็คาดหวังว่า festival ครั้งนี้จะทำให้ศิลปินหลายๆคนครับ ได้ไปต่อจากจากจุดที่ตัวเองยืนอยู่ในในวันนี้ครับ ไปวันพรุ่งนี้หรือดีกว่าเมื่อวานครับ เอาแค่ดีกว่าเมื่อวานครับ ผมว่าเมื่อวานเหนื่อยจัดงานกันมาก แต่วันนี้แบบเรา happy กับการได้มีคนมาดูงาน ผมว่ามันก็เป็นการพัฒนาละ ก็อยากจะขอบคุณผู้ใหญ่หลาย ๆ คนที่ให้โอกาสครับ อาจจะพูดไม่ค่อยเก่งครับ ขอบคุณครับ